เอาล่ะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง SayDay TV นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำเซิร์ฟ GTA V FiveM แนว Serial Roleplay นะครับ นั่นมีชื่อว่า CASTOR CITY นะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยผมได้เล่นมาประมาณ 1 เดือนแล้ว ซึ่งระบบฟาร์มอะไรเนี่ยผมชอบมากแล้วผมได้มาทำการสมัครเป็นหน่วย EMS นั่นก็คือแพทย์ในเมืองนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเซิร์ฟนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปมาสอบแล้วมาเล่นกับผมนะครับ ก็เซิร์ฟนี้เป็นประเทศเพิ่งเปิดใหม่นะ คนก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเซิร์ฟให้ดูนะครับว่าระบบฟาร์มเป็นยังไงเล่นสนุกไหมนะครับ ส่วนใหญ่ผู้เล่นเนี่ยจะอยู่กันกลางคืนนะ ก็จะประมาณ 20-30 คนนะครับ ก็เมืองนี้เนี่ยสนุกมากๆนะครับ อยู่กันแบบเป็นครอบครัวนะ โอเค เราไม่เป็นการเสียเวลาเรากด Connect ไปเลยครับผม ไปเจอกันในเซิร์ฟครับ โอเคครับ หลังจากที่คุณผู้ชมกดสอบอะไรมาเรียบร้อยแล้วได้ whitelist แล้วเนี่ยนะ ก็ เราจะมาเกิดกันที่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ garage นะครับ ก็ จะเป็นอาคารนี้นะ จะอยู่หลัง garage นะครับ ก็แต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยนะ กด delete นะครับ ดู scoreboard นั่นก็คือ profile account นะครับ มีคน on 8 คนนะครับpolice EMS แล้วก็ช่างแล้วก็เชฟนะครับ ดู ID นะครับ การเปิดกระเป๋าของเซิร์ฟนี้นะ กดตัว T นะครับ ก็จะมีกระเป๋านะครับ นี่ แล้วก็เมนูนะครับ F3 นะ ก็จะเป็นเมนู เต้นนะครับ เสกของอะไรแบบนี้นะ เสกของนี่หมายถึงว่า พวก นี่โลโก้เซิร์ฟนะครับ โลโก้เซิร์ฟก็อันแรกนะครับ นี่นะครับโลโก้เซิร์ฟนะ ก็ ประมาณนี้นะครับF5 นะครับ ดูราคา Economy นะครับ F6 นี่จะไม่มีนะ ส่วน F7 ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ F9 ก็จะเป็น อุ้มนะครับ ขี่หลังแบกแล้วก็อุ้มแบบคิมิโนโตะนะครับ ถ่ายรูปอันสามอันล่างเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็ ในเมืองเนี่ยจะมี garage นะครับ จะแบ่งเป็น garage เป็นสีนะ ก็ garage หลักก็จะเป็น garage เหลืองนะครับ ฟ้าก็เขียวนะครับ แล้วก็ garage แดง garage ม่วงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ การทำงานขาวในเซิร์ฟนี้เนี่ยก็มีหลากหลายนะ
Okay.
มีเลี้ยงสัตว์ขุดเหมืองตัดไม้รีดนมวัวเก็บกระหล่ำเก็บข้าวเก็บข้าวโพดงานเก็บปูเก็บมะม่วงสับปะรดเก็บส้มแครอทนะครับ ก็มีเยอะแยะนะ ส่วนงานดำนะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับ มีพวกงัดร้านจกปูน จกแคปจกสายไฟนะครับ ก็ใครที่สายงานดำเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูใน garage นะครับว่าเป็นยังไง ก็ผู้เล่นใหม่นะครับ จะได้รถ เป็นรถผมไม่แน่ใจว่ากี่โลนะ ประมาณ100โลไม่แน่ใจนะ ก็จะได้ประมาณ3วันนะครับ ก็ฟาร์มทั่วเมืองได้เลยนะ ส่วนรถนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อมานะครับ ซื้อต่อมานะ ก็ตัวนี้เป็นรถ100โลนะครับ แต่งเต็มระบบนะ แล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยนะ จะมีระบบอาบน้ำแล้วก็นอนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็นี่เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ เราจะต้องมีสบู่นะครับ ก็สามารถซื้อสบู่ได้ที่ ร้านค้านะครับ ก็อาบน้ำนะครับนี่ แล้วก็มีนอนด้วยนะครับ ก็ มานอนได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจุดซื้อ สบู่นะครับเงินเริ่มต้นที่จะเข้ามาเนี่ยประมาณ 5,000 บาทนะครับนี่คือจุดซื้อนะครับอ๋อแล้วก็มีระบบความเครียดด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อพวกบุหรี่นะครับหรือว่า น้ำผลไม้นะครับก็อันนี้นะครับ จะมีลำโพงนะครับไว้สำหรับเปิดเพลงแล้วก็มีคา MP3 ไว้เปิดในรถนะครับ นี่ครับก็เป็นอัปเดตเซิร์ฟนะครับก็มา5คนเนี่ยรับรถ60โล1คันนะครับมา10คนเนี่ยก็รับรถ60โล2คันนะครับมา15คนก็รับรถ60โล3คันนะครับมาเป็นครอบครัวก็ลงสูตรครอบครัวให้ฟรีนะครับผู้เล่นใหม่รับเงินเริ่มต้น 5,000 นะครับรถเริ่มต้นและรถฟาร์มนะครับ120โลเนี่ยระยะเวลา3วันนะครับมีกล่องเตรียมอาวุธไม้เบสไม้กอล์ฟ10กล่องนะครับแล้วก็เซตมิล5อันกาชา10ลูกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับเอาไว้ซื้อขายกันนะครับนี่ก็จะมีกล่องซ่อมมี อาหารเป็นชุดนะครับแล้วก็มีน้ำผลไม้นะครับก็มาซื้อได้ตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์ทำงานขาวนะครับก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับก็มี job card นะครับก็คือบัตรทำงานนะมีตู้เชื่อมนะเอาไว้จีเหล็กนะครับบัตรตกเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็เหยื่อส่วน ระบบเลี้ยงสัตว์ก็จะมีเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่นะครับก็อาหารหมูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดทำงานขาวนะครับ ก็นี่คือกระดาษหลักนะครับก็เบิกรถได้ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดสีเขียวๆนะก็ เบิกได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูสอนอแล้วก็พาไปดูอู่นะครับท่านผู้ชม เซิร์ฟนี้จะมีระบบซ่อมไฟด้วยนะครับเวลาหม้อแปลงระเบิดนะครับแล้วก็กดปุ่มเท่ากับนะครับข้างปุ่มbackspace เนี่ยก็จะเป็นรับ เงินประจำวันนะตอนนี้ผมได้รับหมดแล้วนะครับก็ จะมีหมอกด้วยนะครับ นี่ครับสอนอนะครับสอนอของเซิร์ฟนี้นะครับนี่ ก็จะแบบนี้นะครับ กลางคืนคนจะอยู่เยอะนะครับ ส่วนโรงพยาบาลนะครับก็จะอยู่โรงพยาบาลตรงนี้นะครับแล้วก็จุดพาวรถนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงพยาบาลครับผม นี่นะครับเราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับก็โรงพยาบาลก็จะเป็นโรงพยาบาลนี้นะครับก็ สามารถนอนเตียงได้นะครับแล้วก็ มีร้านอยู่ตรงนั้นนะครับก็นอนเตียงตรงนี้นะครับนี่มีหลายเตียงเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูจุดทำงานขาวนะครับแล้วก็ไปดูอู่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อู่กันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนนะ น้ำมันเหลือ67แล้วนะครับ นะครับ ก็จะอยู่บริเวณ นะ จะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ แถวๆบ้านนะ ก็จะอยู่ประมาณ 7325 นะครับ ก็ ขึ้นสะพานมาทางสน.ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็จะคืออู่ช่างนะครับ ก็มาซ่อมรถได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิธีการตกปลานะครับ ก็สามารถตกได้ที่หน้าอู่หรือตกตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าช่างนะครับ จะมีกล่องซ่อมขายกับ น้ำยาเช็ดรถนะครับ เนี่ยมีประชาชนมาด้วย นี่ครับกดตกปลาก็เอาเบ็ดตกปลาลากมาในช่องได้เลยนะครับ เราต้องมีเหยื่อก่อนนะ ไปซื้อเหยื่อที่กาลาดนะครับ แล้วก็ ตกได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้ปลามานะครับ ส่วนจุดทำงานขาวนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนอกเมืองนะครับ ก็จะอยู่จุดฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูจุดเก็บส้มนะครับ แล้วก็จุดเก็บแครอทนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงกาลาดฟ้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีคาสิโนด้วยนะครับ จะมีบาคาร่าให้เล่นนะครับ คนน่าจะอยู่กันเยอะ นี่ไงคนอยู่บาคาร่าเต็มเลยท่านผู้ชม ลงไปทักทายเขาหน่อยดิ
เจอพี่หลอกเล่นเฉย
สวัสดีครับ
ดีครับพี่หมอลูกล้อสวัสดีครับ
ฉีดยาครับ
แบงค์
ฉีดยาหน่อยครับ
ผมไม่ได้อยู่ในเวรนะครับ ไปนอนเตียงก็ได้
ไม่เป็นไรครับ ฉีดไปครับ
ผมฉีดไม่ได้ดิ ผมออกเวรอยู่
ไปเข้าเวรแล้วมาใหม่ครับ
โอเกิน
<laughs>
นี่เล่นกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เอาผมมาเล่นแต่ตอน10 โมงครับ
อ๋อ อยู่บาคาร่ากันยาวๆเลยเหรอ
ครับ
โอเคครับ
ต้มนี่ลงเลยครับ
ที่
นี่นะครับก็จะเป็นจุดบาคาร่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูที่จุด ฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวเราลัดทางนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ ก็นี่นะครับ จุดขวามือเนี่ยก็จะเป็นจุดเก็บ ส้มนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดเก็บแครอทนะ นี่นะครับ จุด process ก็อยู่ในจุดฟาร์มเลยนะครับ ก็มันจะทำให้เราสะดวกมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นส้มนะครับ ก็งานขาวมีให้ทำหลากหลายนะครับราคา economy ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะ เพราะว่าคนอย่างน้อยนะครับ แต่กลางคืนเนี่ยบอกได้เลยว่าคนจะอยู่กันเยอะมากนะ ก็สนุกมากนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยคนน่าจะติดงาน OC กันนะครับ แล้วก็ระบบความเครียดน่าจะขึ้นมาอยู่ข้างๆหลอดน้ำนะครับ ก็ทำการกินน้ำผลไม้หรือว่าสูบบุหรี่นะครับ ก็จะทำให้ความเครียดลดลงนะครับ เราขับรถเร็วมากเท่าไหร่นะ มันก็จะขึ้นเยอะเท่านั้นนะครับ นี่ก็เก็บส้มไปนะครับ แล้วก็จุด process ส้มนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บริเวณลูกศรหมุนๆตรงนี้นะครับ ปั๊บ ก็สามารถ process ได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนจุดเลี้ยงสัตว์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับจุดเก็บส้มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่นะครับ จุดเลี้ยงสัตว์ก็อยู่แถวๆนี้เลย เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ จุดเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ เวลาเราซื้อสัตว์มาจากจุดขายของฟาร์มแล้วเนี่ย เราก็เอามาเลี้ยงตรงนี้นะครับ นี่นะรายละเอียดก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หมูก็10นาทีนะครับ แล้วก็ เราจะได้เนื้อนะครับวัวก็15นาทีนะครับ ส่วนเนื้อไก่ก็5นาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ การเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็จุดเก็บนมวัวนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่นะครับก็คือจุดเก็บนมวัวนะครับ ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ จุด process ก็อยู่เหมือนกันทุกระบบฟาร์มเลยนะครับ ก็ process ได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเมืองบนนะครับ ก็ จะมีจุดฟาร์มด้วยนะครับ ก็จะมีมะม่วงกับ ข้าวโพดนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เก็บปูนะครับ ก็จะอยู่บริเวณค่ายทหารนะครับ ตรงอุโมงค์นะครับ ส่วนร้านค้านะครับ ก็มีทั่วเมืองเลยนะครับ ส่วนที่เป็นรูปรถเนี่ย ก็จะเป็นจุด process งานพวกงานหินงานเหล็กขุดเหมืองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามา process นะเหมืองเนี่ยเราจะเอามา process บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็นี่คือครอบครัวนะครับ ก็คือบ้านครอบครัวนั่นเองนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูจุดขายของนะครับตอนนี้หม้อแปลงก็ระเบิดนะ โอ้โหโคตรดังเลย ก็เมื่อหม้อแปลงระเบิดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นประแจมาให้เราไปซ่อมไฟนะครับ อุปกรณ์ซ่อมไฟนะครับ สามารถ craft ได้ที่เลเบลนะ ก็เลเบลก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดขายของนะครับ หลังจากที่เราทำงานขาวแล้วเรา process มาแล้วเนี่ย จุดขายของนะครับ จะเป็นรูปตะกร้าสีเหลืองๆนะครับ อยู่ใน map น่าจะอยู่แถวๆกาลาดส้มนะครับ ก็เราเลี้ยวขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จุดขายของก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาของเนี่ย ขึ้นมาขายได้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหม้อแปลงระเบิดนะ ในเซิร์ฟมันอาจจะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีขายหมดเลยนะ มีขายปลาหมึกที่เราไปตกปลามานะ ส่วนกะหล่ำปีนะครับ แครอทหรือว่ามะม่วงเนี่ยก็แล้วก็ปลาแซลมอนเนี่ยเราสามารถเอาไปขายเชฟได้นะครับ เชฟเขาจะเอาไป craft เป็นอาหารมาให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยช่างก็มาแล้วนะครับ ก็นี่ เดี๋ยวจะให้ช่างซ่อมรถให้นะครับ ก็วิธีการง่ายเกินนะครับ กดเปิดกระเป๋าแล้วก็กดมอบนะ ก็ใส่ ID ของผู้เล่นที่จะให้นะครับ ก็ราคา ค่าอู่เนี่ยก็ในอู่เนี่ยก็จะอยู่600 บาทนะครับสำหรับการซ่อมรถนะครับก็
เพิ่งเข้ามาเลยตอนเนี้ย
ประมาณนี้อะไรนะครับ
เพิ่งเข้ามาดิประเด็นอะ
ผมก็เพิ่งเข้ามาเนี่ย เข้ามาก็อ่านคลิปเลย นี่นะครับช่างเขาก็กำลัง
ช่องอะไรวะช่องอะไรวะ
ซ่อมรถอยู่ช่อง SayDay TV ครับผม โอเคเดี๋ยวช่างก็ทำการ เช็ดรถให้ผมด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ดิได้ดิเดี๋ยวนี่ก่อนเดี๋ยว
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมครับครอบคนในเซิร์ฟเนี่ยก็พูดดีนะครับ เป็นมิตรนะครับ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวเลย
ทำไมเนี่ย ฟาร์มเหรอ
ไปรีวิวจุดฟาร์มมาเมื่อกี้
อ๋อ
คนอยู่กาลาดฟ้ากันเยอะมากเลยอะไปดิเขาเล่นบัคคาร่ากันอะ
เดี๋ยวยังหาเงินดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไป โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นะครับเซิร์ฟ CASTOR CITY ที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟคนน้อยแล้วก็เขารับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ผมจะทิ้งลิงก์ Discord เซิร์ฟไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ